ยูคา ยูคาลิปตัส เอ้า ไฟคือมอด มาพ้อคนหล่อไฟมอดเลยบัดนี้ สัมภาษณ์แหน่ ขึ้นจักโมงมาเนี่ย บ่ มื้อนี้เตรียมตัวมาเป็นจังได๋ เตรียมตัวมาสุดยอดเลย มาสิเห็นยูริเด้าแม่นบ่ สิมีการเด้าหยังก่อ หยังก่อ เพิ่นสอยว่าจังได๋ หยังยูริหยังบ่หยังนะ เออ กำลังมาแรง สุดยอด สุดยอด เออ อีสุดยอด สุดยอด อ๋อ รอสแตนบาย ขึ้นจักโมงเนี่ย กะประมาณ ขึ้นประมาณ 5 ทุ่มเนาะ ลง 5 ทุ่ม 5 นาที หยอก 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 พอได้หยอก พอได้ม่วนพี่น้อง น้องบนว่ายูริ เขาว่ายูริหล่อนี่ พอใจบ่ ว่ายูริงานเดี่ยวหลายแฮงเด้อ แม่น งานเดี่ยวหลายแฮง บ่ว่าสิเป็นไหน งานหยังก่อ ของไอ้ซิงเกอร์ประเทศไทย ว้าว ศิลปินเดี่ยว สิไปร้องหยังสู่เพิ่นฟังล่ะ ต้องแต่งตัวคาวบอยเด้ เขาเป็นธีมคาวบอย แม่น ต้องใส่ชุดคาวบอยขี่ม้ากับบ่เนี่ย โอ้ย สุดยอด สุดยอด โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับผม